แล้วชามไปไหนมาตามแม่อะ
นะ
ฮะแม่เพิ่งเสร็จ แม่เพิ่งจะตื่นแต่เก็บที่นอนเสร็จเองอ๋อตีนเลอะไหมอะ
ไม่เหลือเท่าไหร่
เออ เอาอะไรมาตามเอาลูกบอลมาตามแม่ไปกินข้าวเหรอ
เหรอ
ฮะ ไปก่อนไปก่อนแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแม่เพิ่งเก็บที่
เมื่อวานทำมันข้าวทำข้าวมาเลยเหรออยู่ไหนเนี่ย
ก็เอาลงไปเก็บให้แล้วไง
อ๋ออยู่นั่น
อ่ะแล้วลูกกินข้าวยัง
ยังเลยเนี่ยก็หาทำข้าวอยู่
ความอยู่ในครัวล้างความอยู่ในครัว อ๋อหาชามเหรอ
หาชามหาชาม
ว้าย
ก็มันหาไม่เจอหมุนหมุนหมุน
จริงเหรอนี่คือหาชามยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ยัง
แม่ล้างความมาอยู่ในครัวลูก โอ้น่าสงสารเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปดูทำข้าวดิทำข้าวไหน
เอา ชามแม่ล้างไว้ในครัวอ๋อเหรอนี่จะขึ้นไปเอาชามในเมื่อเช้าไอ้เมื่อคืนเมื่อวานเนี้ยเหรอที่เอาคาบขึ้นบ้านไปเหรอโถ ความจำดีเว้ย นู่นนู่นเห็นไหมแม่คว่ำไว้ให้เห็นไหมน่ะ
รอนั่งรอ
นั่งรอก่อนเออ ไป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  โอ้ย เราก็คิดว่าหวังดีไปตามเราที่แท้ไปตามฉาชาม
หาชาม
โอ้ย
รอ
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค อ๋อ ถือตะกร้าผ้าให้แม่หน่อย
เร็วนี่นะ
อ่ะช่วยเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาชามอย่างเดียวอ่ะถือตะกร้าผ้าไปให้แม่หน่อย
ตะกร้าไป ข้ามตะกร้าก่อน
เออไป
ไป ข้ามไหนตรงไหนตรงไหน
เอออ่ะ
นี่ปะ
ไปช่วยป้าช่วยป้าเออเก่ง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 ไปนู้นไปนู้นไปนู้นนี่นี่นี่
ไป
ไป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 
เอาเนี้ย
โอ้โอ้เก่งว่ะเก่งว่ะโอ้ ย โอเค อ่ะเอารางวัลกับป้าไปแม่ไปซักผ้าก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงรอ
เออป้าให้เออ ไปไป
นั่งลงรอสิอย่าโดด
นั่งลง รอ หมดยังคะจะเอาลงมาใหม่
จะหมด
เออ
รอนั่งรอ
เออเฮ้อ
รอนะรอก่อนใจเย็นทำดีแล้วใจเย็นทำดีแล้วใจเย็นนั่งรอ
เอออ่ะกินไป
รอ
โอเค นี่น้องมีฟักทองผักกาดขาวถั่วฝักยาวส่วนมะม่วงของคุณป้า แล้วก็ขนมปังของแม่โอ เนี่ย นุ้งจะได้ทานอะไรก่อนดีอ่ะนุ้งอ่ะได้ผักกาดแล้วตอดไปกิ่งหนึ่ง อ่ะนี่เอาถั่วฝักยาวไป อ่ะไป ขออ้าวให้ชิ้นเดียวขโมยสองอันเลยนั่นไง
ขโมยอีกแล้ว เอาเลย
สองชิ้นเลย
มานี่ มานี่
สองหรือสามด้วยขโมยไปสาม
หนีด้วยสอง
ทำมาสี่ชิ้นไม่ให้เหรอ
รอรอ รอ
โอ้โห
รอก่อนดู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 มันชอบแค่ไหนดู
หยุด รอ ขโมยได้ไงให้ก็คือให้น่ะ
มารอก่อน เนี่ยรอ
นั่งลงสวัสดีสวยๆ
เนี่ยนั่งลง
ไม่ เออ ให้ทีละชิ้นก่อน
ทีละน้อยด้วย
พาเพลิน
อ้าวงบหมดเลย
เออให้มันเป็นแค่อันหนึ่งค่ะป๋า
ยาว
อ่ะไปไหนก็ไปเดี๋ยวมาจกของแม่นะ เออ
เร็ว
ค่อยๆเคี้ยว อยากกินอีกเหรอ อยากกินอีกเอาอะไรมาสิเอาอะไรมาใส่ปะเอาอะไรมาใส่ปะเดี๋ยวใส่ให้ปะ ชามอยู่ไหนอะไปเอาชามมา อ๋อ <laughs> ชามอยู่บนนู้นเหรอ <laughs> รู้ด้วยเว้ยไหนแล้วชามอยู่ไหนชามหนูอยู่ไหน
ชามมาชามมา
เอาชามมาใส่เร็ว
ชามอยู่ไหน
โอ้ยรู้เรื่องไปหมดอ่ะนั่งลงนั่งลงอ๋ออ่ะไม่งั้นไม่ให้ชามไม่ให้ชามให้ถั่วไปอีกอันหนึ่งอ่ะ ค่อยๆเคี้ยวดิ อ้าวถั่วหมดแล้วเหรอ อ่ะ ไป ไป
ไม่ต้องไปกินตรงนี้เดี๋ยวก็หมด
เออ อ้าวเสียงอะไรเสียงอะไร
เข้าไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรของใครไม่รู้ของใครเนี่ยเอามาเนี่ย
แล้วมันคาบขึ้นมาหรือว่ายังไง
เอาขึ้นมาครึ่งทาง
อ๋อครึ่งทางแล้วก็ <laughs> ตายแล้ว
แม่แกะให้หน่อย
อันไหนดูดิอ่ะมาแกะดูดิโอ้ยตายตายไหน เดี๋ยวเอาไหนถือให้ป้าถือนี่อ๋อแม่เห็นแล้ว
ของคุณหนูพาเพลิน
นี่นะคะ นี่ของคุณหนูพาเพลินค่ะขนมพี่เจียวค่ะ
ใช่ป่ะของหนูใช่ไหมของหนูใช่ไหมคะ
ขนมพี่เจียวส่งมาให้แล้วนี่เห็นไหมเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวป้าแกะ
ใจเย็น โอ้ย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  ป้าเขาบอกว่าคาบเข้าประตูมาแล้วก็ติดบันไดเอาขึ้นบันไดไม่ได้ป้าก็ถือมาให้
เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยนี่คิดถึงพาเพลิน้ด้วย
โอ โอ้เห็นไหมพี่เจียวบอกคิดถึงพาเพลินด้วย
ไหน
โอ้โห
ของใคร
ไหนดูซิพี่เจียวเขียนจดหมายน้อยมาว่าอะไร พี่เจียวเขียนจดหมายน้อยมาว่าคิดถึงน้องพาเพลินแม่โอปาค่ะดูแลสุขภาพนะคะโอ้ยตายมาเป็นลัง
ยังไงให้ใครให้ใคร
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากให้ป้าแกะให้ป้าแกะให้ป้าแกะแกะถุงใหม่เลยเหรอคะ
มา แกะให้ มาเอารถไหนเอาถุงไหน เอาถุงไหนมาถุงไหนมาเอาถุงไหนมาเร็ว มาเอามานี่ มาถุงไหนถุงนี้เหรอ
โชว์ก่อนโชว์
เอามาที่
โชว์โชว์
เอามาที่เร็ว
ให้ป้าแกะไป
มานี่
เออแล้วก็นั่งลง
นั่งลงรอ นั่งลงรอ
โอ้ย
เพราะอยู่ในถุงพาเพลินกินไม่ได้หรอก
นั่งลงรอ
เดี๋ยว
นั่งนั่งนั่งอย่ากระโจน
นั่งลงรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูปากเอ้ย
ช้าช้ารอ
ไม่
รอรอรอ
รอ อีกละ ขนมมานี่ลงแดงอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ลงแดง
อร่อยป่ะ
อาการอยากของ
ขายของ
ขาดของการขาดของ เป็นแบบนี้นี่เอง
นั่งรอ อีกนิดเดียวพอนะ
เดี๋ยวแม่เช็ดตัวก่อนแล้วเดี๋ยวให้อีก
โอเค
โอเคไหมหยุดก่อน
หยุดก่อนแค่นี้พอก่อนนะแค่นี้พอก่อน โอเค โอเค
เดี๋ยวแม่เก็บใส่คลังก่อน
โอเค
ไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดตัวใส่เสื้อแล้วเดี๋ยวให้อีกแต่ป้าตอดของลูกอีกอ่ะโอเค นี่คือใส่เสื้อเช็ดตัวแล้วแล้วต้องยังไงต้องทำอะไร ต้องได้อะไร ได้รางวัลใช่ไหมใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงตุ๊กตาข้างหลังอ่ะเอามาให้แม่ นู่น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 ตัวนู้นตัวนู้นพาเพลินบนที่นอนอ่ะนู่นเออตัวใหม่อ่ะมาให้แม่นั่นน่ะแม่ยังไม่ได้เย็บให้เลยอ่ะนั่งลง
นู้นอันนู้น
นั่งลงนั่งลง เอ้ยเก่งเก่งอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยนึงโอ้ยเนาะอีหล่า รอรอรอ รอก่อนนะรอ รอ รออ่ะเก่งค่ะ ค่อยๆเคี้ยวนะ รอ
ไม่ใหญ่เลย
รอรอค่อยๆเคี้ยวด้วยรู้ไหม รู้เปล่า พาเพลิน
รอ
รอ
รอจะได้
รอรอก่อน โอเคอ่ะไปนอนได้แล้วแม่ทำงานละ นะ ให้ป้าไปซื้อข้าว